โรงเรียนสารสาสน์วิเทศสมุทรสาร วิชาภาษาไทย เรื่องจับคู่คำกับสระ ในระดับชั้นอนุบาลสาม สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับ teacher ธนิตาอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่สองในสัปดาห์นี้สำหรับวิชาภาษาไทยนะคะ เด็กๆต้องดูแลสุขภาพนะคะ หมั่นล้างมือบ่อยๆ สวมแมสสองชั้นก่อนออกจากบ้าน ด้วยความห่วงใยเล็กๆจาก teacher ธนิตานะคะ ก่อนอื่น teacher ขอลับสมองก่อนเลยนะคะ โจทย์เขามีอยู่ว่า ให้นักเรียนเขียนคำจากสระอะไรคะ มีใครรู้บ้าง เก่งมากค่ะเด็กๆ สระแอะนะคะ ให้เด็กๆใส่พยัญชนะไปนะคะ ให้เกิดความหมายนะคะ เด็กๆเขียนคำตอบมานะ เดี๋ยวจะมีเฉลยท้ายคลิป สามคำตอบเท่านั้นนะคะให้เด็กๆหยิบหนังสือดรุณขึ้นมาก่อนเลยนะคะ ก่อนอื่น teacher ขอเช็คชื่อเหมือนเดิมนะคะ เอ๊เด็กๆมากันครบทุกคน ครบทุกห้องหรือยังคะ เด็กๆช่วย teacher ตอบได้นะคะ เก่งมากค่ะเด็กๆค่ะ มีเพื่อนๆตอบ teacher ด้วยว่ามากันครบทุกคน ครบทุกห้องแล้ว เด็กๆต้องชี้มือตาม teacher ด้วยนะคะ อ่านตาม teacher ให้ทันนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ Are you ready? Yes, we are ready. เราไปอ่านพร้อมๆกันเลยค่ะ บทบท ทออีทีไม่เอกที่ เลขยี่สิบเอ็ดไทย บทที่ยี่สิบเอ็ด ลำดับอักษรกับตัวเลข และวรรณยุกต์บางตัวค่ะเด็กๆ เลขศูนย์ไทย เลขหนึ่งไทย เลขสองไทย เลขสามไทย เลขสี่ไทย เลขห้าไทย เลขหกไทย เลขเจ็ดไทย เลขแปดไทย เลขเก้าไทย เครื่องหมายไปยานใหญ่ เครื่องหมายการัน เครื่องหมายไม้ยามก ดออีดี ไม้ยามก ดีดี แอทอแทไม่โทแท้ ไม้ยามก แท้แท้ ชออาชาไม่โทช้า ไม้ยามก ช้าช้า เอตออียอเตียไม่โทเตี้ย ไม้ยามก เตี้ยเตี้ย ไม้ม้วนดอใด ไม้ยามก ใดใด ดออำดำ ไม้ยามก ดำดำ แอกอแกไม่เอกแก่ ไม้ยามก แก่แก่ ไม้มาลายปอไป ไม้ยามก ไปไป มออามา ไม้ยามก มามา เอวอเว ลออาลา เอชออาเชาไม่โทเช้า ไม้ยามก เวลาเช้าเช้า เอจอเจ ดออี ยอกรันดี เจดี วออีวิ ลออารอกรันลา วิลา เอรออืออเรือ เอมอลอกรันเม เรือเม เรือไฟ เรือสำเภา เรือโล้ เรือเม ไปยานใหญ่หมายถึง มีเรืออีกหลายชนิดนะคะเด็กๆ มีไปไปมามา ในลำแม่น้ำ ประดู่ ตะโก ลำไย มะไฟ ในป่า จะว่ามีเท่าไรก็ว่าไม่ได้ อะไรอะไรไม่ว่า ถ้าทำร่ำไป ไม่ช้า ก็จะทำได้ดีดี ตาดี ตาดา แม่มี แม่มา ชื่อนี้ มีแยะ วิลา หมายถึงแมว เรือเม หมายถึง เรือรับส่งผู้โดยสารประจำทาง เรือไฟ หมายถึง เรือโดยสารที่ใช้ฟืนเป็นต้น เป็นเชื้อเพลิง มีขนาดเล็กกว่าเรือกลไฟ นิยมใช้แล่นในแม่น้ำลำคลองค่ะเด็กๆ เรือโล้ เรือต่อชนิดหนึ่ง ท้ายตัด มีแจวอยู่ท้ายเรือ สำหรับยืนโล้ไป ใช้ตามชายฝั่งทะเลค่ะเด็กๆ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ อ่านตาม teacher ทันไหมคะ teacher ขอเฉลยลับสมองก่อนเลยนะคะ ให้นักเรียนเขียนคำจากสระอะไรนะคะ เก่งมากค่ะเด็กๆ สระแอะสำหรับ teacher teacher ใช้คำว่า และค่ะ แล้วก็คำว่าแกะค่ะ แล้วก็คำว่าแพะค่ะ เด็กเขียนคำอะไรก็ได้นะคะ ที่มีความหมาย teacher ให้ถูกทุกคนเลยค่ะ Teacher มีแบบฝึกหัดมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ โจทย์เขามีอยู่ว่า ให้นักเรียนจับคู่คำกับสระค่ะเด็กๆ เด็กๆ เอ๊ะ teacher ให้สระอะไรมาบ้างคะ ช่วย teacher ตอบได้นะคะ อ่ะ สระตัวที่หนึ่ง teacher ให้ สระเอียค่ะเด็กๆ สระตัวที่สอง teacher ให้ สระออกค่ะเด็กๆ แล้วก็สระตัวที่สาม สระเอือค่ะเด็กๆ Number one ข้อที่หนึ่ง teacher ให้คำว่า เรือค่ะเด็กๆ Number two ข้อที่สอง teacher ให้คำว่า เจาะค่ะเด็กๆ Number three ข้อที่สาม teacher ให้คำว่า เสียค่ะเด็กๆ เด็กๆมาดูนะคะ teacher มีตัวอย่างให้หนึ่งข้อนะคะ Number one ข้อที่หนึ่ง teacher ให้คำว่าเรือ เอ๊คำว่าเรือ ใช้สระอะไรคะ เก่งมากค่ะเด็กๆ สระเอือ teacher มีแบบฝึกหัดทั้งหมด หก ข้อนะคะ เด็กๆเขียนมานะคะ ด้วยตัวบรรจงนะ teacher รอตรวจอยู่นะคะ Teacher มีสระให้เด็กๆนะคะ สระอะค่ะ สระอัวค่ะ แล้วก็สระเออค่ะเด็กๆ เด็กๆเลือกสระให้เหมาะกับคำนะคะ ด้วยคำตอบที่ถูกต้องนะคะ เด็กๆดูแลสุขภาพค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย